สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ I am a Runner นะครับผม I am a Runner มารายงานตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอเคตอนนี้วันนี้คลิปนี้นะครับผมอยากจะมารีวิวเจ้า Fenix HL อะไรวะ HL32R-T นะครับผมนะที่เป็น ต้องเรียกว่าเป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของตัวผมเองน่ารักตลอดมาเลยทีเดียวนะครับผมนะจากฮ่องกงเลยทีเดียวนะครับทุกคนนะครับผมนะก็เดี๋ยวจะมารีวิวกันนะครับผมแล้วก็ผมจะใช้เจ้าตัวนี้นะครับผมนะไป ใช้ Headlamp ตัวนี้ในงาน ดอยอินทนนท์ by UTMB ด้วยนะครับผมในวันที่ 9 ธันวาเนี่ยทุกคนนะครับผมนะก็ใช้ตัวนี้แหละยังไงก็อยู่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันผมลงระยะ 50 กิโลเมตรนะครับทุกคนก็ไม่น่าพลาดหรอกตัวนี้เป็น headlamp ตัวกลางของเขาแล้วกันตัวใหญ่มันคือ 65 เนาะโอ้โหใช้ได้สว่างป่าแตกแบบว่าชอบมากอันนั้น100 โล 166 โล 100 ไมล์นี่ได้แน่นอนอันนี้ได้เป็นตัวกลางนะเพราะว่ามันดูจากซีรีส์มัน HL 32 นะครับผมนะ ตัวต่ำลงมาตัวถัดจากตัวนี้ก็เป็น HL 18 อันนี้ก็ ชอบเหมือนกันเป็นแสงสีเหลืองนวลๆอันนี้เรามาดูกันว่า HL32R-T มันมีดีอย่างไรอะไรยังไงมาดูกันครับผมโอเคเรามา unbox เปิดกล่องกันก่อนเลยแล้วกันขั้นแรกโหเนี่ยคือผมชอบแพ็กเกจทุกคนเนี่ยดูดิแล้วก็พอได้เห็น headlamp ตัวข้างในเห็นไหม จะถูกจะแพงให้แดงไว้ก่อน <laughs> พอเห็นสีแดงแล้วมันมีแรงทันที ใช่ไหม นะพอเห็นสีแดงแล้วมันมีแรงทันทีว่าเราไปดูกันว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับผมทุกคนครับนะก็คืออันเนี้ยเท่าที่อ่านคร่าวๆนะ โหสว่างสูงสุด800ลูเมนเลยทีเดียวทุกคน800ลูเมน200ลูเมนไฟต่ำสุด70ลูเมนนะครับ แล้วก็มี function mode ด้วย function mode มันก็จะเป็นพวกแบบเล็กๆอ่ะไฟเล็กๆกันนะครับผมเดี๋ยวเรา โอเคอันนี้ไม่มีอะไรกล่องนี้ไม่มีอะไรที่เราจะเห็นมีก็จะมี เนาะมีสายชาร์จ เนาะแล้วก็ เป็นตัว headlamp เนาะ เป็นตัว headlamp สีแดงชอบจังเลยทุกคน ชอบเป็นคนชอบสีแดงอ่ะนะ จึ๊บแน่ ออกมาแล้วจ้า ซึ่งสายมันก็ ค่อนข้าง ถูกใจอยู่แล้วเป็นสายแบบว่าแบบ ปรับให้เข้าหัวได้ทุกคนดูดิเห็นไหมมันค่อนข้างจะโอเคเลยทีเดียวเนาะ ข้างในมี warranty มีคู่มือนะครับผมนะแล้วก็ คู่มือสแกนได้อะไรได้อันนี้จริงๆแล้ว มันใช้งานง่ายไม่ยากนะครับผมนะไฟมี2โหมดนะครับผมเป็นโหมดใหญ่มีดวงใหญ่กับดวงเล็กนะครับเป็น functional mode กับ main mode เป็น main หลักนะครับทุกคนนะครับเนี่ย เนาะ สวยดีนะครับแล้วก็ เดี๋ยวต้องเอาออกก่อนนะจ๊ะ เนี่ยมันจะมี มันมีตัว ปรับให้เข้ากับหัวครับทุกคนหัวใหญ่หัวเล็กใส่ได้หมดนะครับทุกคนครับมาทุกคนมาสีแดงแรงเล็กจริงๆนะครับผมนะเรามาคาดหัวกันเลยแล้วกันนะครับ เห็นไหมมันหัวเล็กไปมันเล็กไปนะเราต้องขยายสายคาดหัวมาหน่อยโดยการดึงแป๊กครับดึงนี้ แป๊กนะมีเสียงแป๊กนะเราค่อยๆดึงเชือกหรือเส้นเนี้ยออกมานะแล้วเราก็ลองไปทาบดูครับทุกคน ให้เราทาบหัวได้ปุ๊บ พอทาบได้ปุ๊บนะครับผมทุกคนให้กดแป๊กนี้ครับ แป๊ก กดแป๊กนี้ครับนะแล้วก็หมุนครับ หมุนตัวนี้เชือกมันก็จะ เนี่ยเส้นตรงนี้ครับผมที่เป็น2เส้นตรงเนี้ยมันก็จะ เลื่อนให้เข้าหัวเราเนาะเห็นไหม เนี่ยครับ เนี่ยมันก็ได้นะครับผมนะเพราะฉะนั้นเวลาทำเนี่ย เวลาใส่ให้เข้ากันเนี่ยก็ดึงก่อนดึงแป๊กแล้วก็ ขยายไปนะครับทุกคน ขยายไปปุ๊บขยายปุ๊บ แล้วก็กดแป๊กหนึ่งครับกดแป๊กหนึ่งแล้วก็ หมุนครับเห็นไหมมันก็จะบีบให้เข้าหัวเราพอดีทุกคนเห็นไหมโอเคเนี่ยเป็นไง fitment อ๋อเป็นไง fitment แม่ชอบจริงเฮ้ยเบาว่ะเบา เบาดีเบาดีเบาดี นะ โอเคมากๆเลยนะ ประมาณนี้ดู fitment ตรงนี้ครับ โอเคทุกคนมาดู fitment กันต่อนะ fitment ตัวนี้แม่เป็นไงมันสีแดงนะสีแดงแล้วมันจะมีแบบว่าถอดแถบมีแถบสะท้อนแสงด้วยทุกคนคือถ้าไอ้พวกตรงเนี้ยที่เป็นสีเทาๆเนี่ยครับ ตอนกลางคืนมันจะสะท้อนแสงนะตรงเนี้ยนะครับโคตร แจ่มเลยแจ่มเลย แจ่มมากๆเนี่ยครับ fitment เป็นยังไงบ้างว้า นะ เดี๋ยวเรามาอธิบายการใช้งานแล้วกันนะว่าเป็นยังไงบ้างจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรง่ายมาก ง่ายมากทุกคนสำหรับไม่ต้องดูคู่มือหรอกนะเดี๋ยวเราเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยกับเจ้าFenix HL32R-T ครับโอเคครับทุกคนแค่เปิดดูรอบๆก็ดูแล้วสายคาดหัวก็อธิบายให้ฟังเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมทีนี้ก็มาดู ในตัวของเจ้า Headlamp เลยแล้วกันนะ ก็ง่ายๆเลย ผมว่ามันไม่มีอะไรยากเลยทุกคนอันนี้คือ ที่ ที่ชาร์จแบตครับทุกคนเนี่ยเป็นชาร์จแบตนะก็เป็น USB Type C เนาะ เดี๋ยวนี้เขาเป็นอย่างนี้กันหมดแล้วนะครับทุกคนครับแล้วก็ ตรงนี้ มันจะมี สลักแกะอยู่ทุกคนสลักแกะปุ๊บ แกะปุ๊บ อ้าวตายแล้ว แกะปุ๊บอ้าวทำไมมันสว่างอะเนี่ย อ๋อมือไปเปิดอะสิทุกคนอ่ะ พอเปิดปุ๊บมันก็จะเป็น แบตเตอรี่นะครับมีแบตเตอรี่ในตัวอยู่แล้วชาร์จได้อยู่แล้วแล้วก็ถ้า แบตเตอรี่ตัวนี้หมด ถ้าแบตเตอรี่ตัวนี้หมดมันมีใส่ถ่านได้ด้วยทุกคนเห็นไหม มันเป็นถ่านรีโมทอะถ่านรีโมททีวีอะก้อนเล็กๆธรรมดานะครับเดี๋ยวครั้งหน้าผมมารีวิวแล้วกันนะว่า มันใช้ถ่านขนาดอะไรยังไงนะครับผมตอนนี้ยังไม่รู้นะครับแต่มันแน่นอนมันถ่านรีโมททีวีแน่ๆนะครับผมนะเราใส่ถ่านไปก่อนเราใส่แบตเตอรี่ไปก่อนนะครับทุกคนครับดังแก๊ก โอเคเรียบร้อยแล้วก็มีอะไรอีกฟังก์ชันมันน่าจะเป็นประมาณว่านี่ก็ใช้ครั้งแรกเหมือนกันนะ ไม่ต้องดูคู่มือเลยโคตรง่ายเลยผมเชื่อว่า ไฟเมนกับไฟเล็กเนี่ยมันไม่สามารถเปิดได้ครับมันไม่สามารถเปิดพร้อมกันได้แน่นอนนะครับ และกดหนึ่งครั้งมันจะต้องดูแบตลองดูใช่ไหม ปึ๊บจริงๆด้วยเห็นไหม เห็นไหม แบตเหลือ3ขีด ไม่ว่าจะกดซ้ายไม่ว่าจะกดซ้ายหรือกดขวาครับปึ๊บ ชัวร์เห็นไหม เห็นไหมซื้อหวยไม่ถูกวะ นะครับแล้วก็ กดค้างข้างใดข้างหนึ่งกดค้าง1วิอะไรอย่างเงี้ยข้างหรือ2วิเนี่ยนะ ข้างใดข้างหนึ่งไฟข้างที่กดก็จะติดนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยแล้วกันนะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างอ่ะ มันจะแรงขนาดไหนอะไรยังไงเดี๋ยวขอปิดไฟดูก่อนแล้วกันนะครับทุกคนครับนะ โอเคทุกคนพอดีว่าตอนนี้มันมี การ์ตูนเปิดให้เด็กอยู่ด้วยนะก็เดี๋ยวเรา ลองแค่ประมาณว่า มีไฟอะไรบ้างแล้วกันนะครับทุกคนแล้วมันสว่างแค่ไหนอะไรยังไงระยะนี้ที่ผมจะยิงใส่กำแพงเนี่ยประมาณ1เมตรนะครับเดี๋ยว ผมไปหาสถานที่แล้วกันนะว่ามันแรงขนาดไหนอะไรยังไงมันจ้าขนาดไหนยังไงแล้วกันนะครับสเปคยังไม่ต้องอ่านนะเอาแค่แบบว่าแบบธรรมดาก่อนนะผมเปิดไฟดวงเล็กก่อนนะครับทุกคน ดวงเล็กตัวนี้ อันนี้น่าจะเป็นไฟต่ำนะครับไฟต่ำนะ ดูครับไฟต่ำนะครับทุกคนครับ ไฟต่ำ ไฟดวงเล็กต่ำ ไฟดวงเล็กกลางนะครับ เป็นแสงสีเหลืองนวลๆนะครับทุกคนจริงๆมันเหลืองนะเหลืองออกขาวอ่ะ นะครับไฟสูงครับ โหยสูงโคตรสูงเลย ทุกคนดูดิ โห สูงนะ นี่คือไฟดวงเล็กนะครับ สุดยอดเลยอ่ะ อันนี้ กี่ลูเมนสเปคอะไรยังไงยังไม่รู้นะ อันนี้เป็นทิป unbox นะ แล้วก็ตรงนี้ อ๋อ อันนี้เป็นไฟกระพริบครับทุกคนนะครับ นี่เป็น เห็นไหม เป็นไฟกระพริบครับ กดอีกทีนึง กดอีกทีนึงจะเป็นไฟต่ำ ไฟต่ำ ไฟกลาง ไฟสูงครับ ไฟสูงนี่ก็สูงมากนะทุกคนนะ ป่าแตกอีกแล้วเนี่ย นี่ขนาดใช้ไฟดวงเล็กนะครับ ปั๊บ โอเค กดค้าง กดค้างปิดนะครับ มาดูไฟดวงใหญ่บ้างครับ ไฟดวงใหญ่คือกดค้างเปิด โอ้โห นี่มันไฟอะไรวะเนี่ย โอเค นี่ไฟต่ำครับทุกคน ไฟต่ำนะ ไฟกลางครับทุกคน แล้วก็ไฟ สูงครับทุกคน โอ้โห ไฟสูงอะเหมือนจะเป็นแสงขาวนะ จริงๆมันขาวอมเหลืองนะทุกคน ผมว่าผมชอบอ่ะ ผมว่าผมชอบนะ อันนี้ไฟต่ำ ไฟกลาง ไฟสูงนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวไปหาทริปรีวิวแล้วกันนะครับ ว่ามันสว่างขนาดไหนอะไรยังไง เดี๋ยวอาจจะไปลองที่ ดอยอินทนนท์เลยละกันนะครับ ลองที่เชียงใหม่เลยละกันนะครับผมนะ แล้วก็นี่ยังมีอีกอย่างหนึ่งทุกคน ผมจะบอกว่า มันมีอย่างนี้ มันมี ปรับให้เข้า กับทางเดินมันคือมันกดได้ทุกคนเห็นไหมมันจะมี ตรงนี้ครับ มันเลื่อนได้ทุกคนเห็นไหมเนี่ย มันจะเลื่อนได้ ซึ่งตรงเนี้ย ต้องบอกว่า มันก็กันน้ำอยู่แล้วนะ ต้องถอดตรงนี้นะครับ ต้องถอดสลักตรงนี้ ถึง โอ้ย อ่ะ ต้องถอดสลักตรงนี้นะครับ ถึงจะเป็นแบตนะ แต่ว่า ถ้าดันแค่ตรงเนี้ย ปึ๊บเนี่ย ถ้าดันแค่ตรงเนี้ย มันก็จะเป็นการ กดกล้องให้ต่ำลง กดกล้องให้อยู่ในขนานสายตาเราพอดี ประมาณนี้ครับทุกคนนะ นี่ก็ประมาณนั้นแหละ เนาะนี่ก็คือการ unbox นะครับ เดี๋ยวใช้จริงเดี๋ยว ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ไปละ บ๊ายบายจ้า